สบายดี
อ๋อคืออย่างอายแล้ว
โอ้ เป็นจังไดเนาะ
บ่ได้เห็นกัน
เห็นแต่ใน YouTube แท้
สาวจอยท่านผู้ชม
ใส่จอยบ่เนี่ย
สะจอยสะจอยจำได้อยู่บ่เนาะ
สาวจอยคนดัง
อ๋อน้องจอยเจ้ามาอยู่นี่แล้วบ่
โอ้สบายดี
บ่าวตอมสาวจอยที่สาวนุ้ยเคยมาในงานแต่งเพิ่นนะเนาะ
โอ้ยเคยเห็นแต่ในเคยเห็นแต่บ่าวเตียงคำมาไทย
ตอนนี้สาวนุ้ย
บ่าวตอมบ่ได้มาบ่
ก็มามอบเครื่องให้ทีมงานเพิ่น
ขออนุญาต เข้าไปเบิ่งบ้านใหม่ได้บ่
และทักทายเพิ่น
โอ้โดยขอบใจขอบใจ
ได้โอ้ครับผม
อยากเบิ่งบ้านใหม่เพิ่นเนาะ
ว้าลุงก็ไป
เอา ไปกันหมดเลยบ่
มันเนาะ
เอาผู้ขับรถได้บ่นี่
เอฟเอฟเอฟดิเอฟดิเอฟเอฟเอฟไปเอฟไป
เอาถือกล้องผมไปนำ
ครับผม
เออเอา
สาวจอยสาวจอยครับสาวจอยครับสาวจอย
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
เฮ็ดหัวแล้วก็คนในบล็อก
อืม
สาวจอยที่ได้แฟนไทยบ่ใช่ป่ะ
เอาก็บ่าวที่
เอาไทยโอ
คุยคนบ่าวต้อม
ค่อยเบิ่งคลิปเจ้าผมจะให้นำ
้โอเค
ตอนเราล่ำลากันนั่นบ่เออ
อืม ค่อยก็จะให้นำเจ้า
โอ้วิวดีเนาะ
เออ
อ่านะครับผม
บ้าน
มามอบเครื่องให้เขา
เราออกมาเฮ็ดบ้านทางนอกนี่สวย
มามอบเครื่องเขาอัน
นี่ บ้านของจอย
อันนั้นเราก็ไปไหนกันไหน
เออบรรยากาศดีมากเนาะ
บังเอิญมาเจอเนาะ
น้องจอยบ่าวต้อม
เป็นได้ดีแล้ว
บรรยากาศดีโอ้ยพี่ดูบรรยากาศครับผมสุด
เข้า
วิวสวยขนาดบ้านเจ้าโดดเด่นเลยบ้านนี่หลังเดียว
ยอดเลย สวยมากครับบรรยากาศนะครับผม
คนดังเนาะ
บรรยากาศที่
ไปดูกันนะคะว่าเราจะ
<laughs>
มีโอกาสอัน
มากระทบกระทบไหล
กระทบแรกคนดัง
กระทบไหลคนดังเยอะเรา
เบิ่งอยู่ได้เบิ่งตลอดอยู่ได้เบิ่งอันเตียงคำนักบ่าว ล่าสุดก็ว่าสิไปหามาเยี่ยมยาม
อืม นะครับผม โอ้ เอฟ ซี ดูหมอก
นี่บ่เฮือนนะบ่าวตอม เรือนหอ เรือนหอ
<laughs>
เรือนหอเรือนหอ
เรือนหอเรือนหอ
อืม
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสเพิ่นเพิ่นอยู่ไทยบ่
อยู่ไทยเป็นเฮ็ดงานอยู่อยู่เรือ
อ๋อ อ๋อ
ลงเรือ
นะครับผม เอฟ ซี
ที่ยังนะสะบ่
แม่น
เลี้ยงปลาบ่
โอ้
ยังไม่ทันได้เลี้ยง
โอ้
มาเยี่ยมบ้านน้องจอยเนาะบ้าน
บ่าวตอม
อ่าน้องจอยนี่มี
สบายดีครับสบายดี <laughs> โอ้ ธรรมชาติดีแถวเนาะข้างหลังเนาะโอ้เพิ่นมีบ่อปลาพร้อมนะครับผม
น้ำคือไปตาเล่นได้ล่ะ
เออ
บ้านเจ้าเนี่ยอนาคตขาย
เออ
อยู่ตรง
คือวิวนี่ร้อยล้าน เอฟ ซี นะวิวร้อยล้านเลยนะครับผม
ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เขาเรียกอย่างนะ
ใจเรื่องบ้านเนาะ
เขาต้องผูกเสี่ยวกับบ่าวตอมด้วยดิ
ทุ่งนาทุ่งนา
เออ นั่นแหละ
ไปผูกเสี่ยวกับบ่าวตอมก่อน
นี่ ดูบรรยากาศ เอฟ ซี นะโอ้ นะครับผมดู สวยงามมากนะครับผม เอฟ ซี โอ้ อยากให้ให้ เอฟ ซี มาชมกับตานะครับผมว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับครับผม เอฟ ซี โอ้นะครับดู
เคยหาอยู่บ่
สวยงามที่สุดในโลกนะ เอฟ ซี
ฝากฮอดอัน ทางไทยอยู่บ่ เพื่ออันเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งอยู่ดอกบ่ตอมนะสิเบิ่งอยู่ดอกคันว่าเห็นนั่นนะ
เคย เคย ไม่เคย
เออแสดงว่าทักทายเราตั้งเท่าไหร่แล้ว
<chuckles>
เอาเข้ามาหลายเนาะ
บอกเอาปกติกันเตียงคำนากายผู้เดียวเนาะ
เจ้าสิยักใส่คอยดักไว้เบิ่งแล้ว
ปกติเตียงคำนากายพี่น้องนะผู้ผู้มาทาย
<laughs>
รถเฮงอยู่บ่
เป็นต้นเองเป็นห่วงนะ
<laughs>
มีแต่ช่องแห่ช่องโตแล้วจะเบิ่งหุ่นแน่
เออหุ่น นี่พี่น้องนะจะเป็นสาวจอยที่
เอา
อ่าสาวจอยบ่าวตอมเนาะที่เป็นเอ่อ เขาเขาเรียกว่าเป็นพระเอกนางเอกในช่องของเตียงคำนากาย
อืม
นะครับ เตียงคำนากายก็จะมาตามติดชีวิตอ่าของสาวจอย
โอ้ เราปลูกมะม่วงเต็มสาเลย
ผ่านมาพอดีก็เลย แวะมาถ่ายพี่น้อง
บังเอิญจัง
ที่เขาไปแจกเครื่อง
บ่คิดว่าสิเห็นเรา
โอ้โฮ
ระวังนะลองเหยียบด้วย
โมพร้อมกินแล้ว อันนี้กล้าไปกล้าเจ้าบ่
แตงโม ล้อมสาเลยนะ
พี่บ่าวเล็งแล้วพี่บ่าวบอก
ของเจ้าอยู่แต่ในหัวนี่บ่
ว้าวใหญ่แท้
เนาะ เนาะ
พี่บ่าวอีกแล้ว
อื้อฮื อ ดิน ดินเขาปลูกง่ายนะ ดิน ดูดินนะ
เอ๊ะพี่กัปตันทำอะไรนะเมื่อกี้
อ่ะโดดน้ำเลยปะนี่ติดไม้แล้ว
แล้วก็ขอ ขอ เกาะทุบไหล่คนดังหน่อย
ไอ้ยา
เอาเอาขอกระทบไหล่เอา
ครับ ครับ ขออนุญาตครับ
เอายืนเอายืนถ่ายรูปนำ
ขออนุญาตเด้อ
โอ้
กันเอา
โอ้โ
ครับ ครับ
นี่เอา
หพี่
เอา
เอา
นาย
ครับ เออ
ครับผมเอา
น้ำ
คนดังสักอย่างนะ ให้มาทุบไหล่ก็เชิญเลย
ตายแล้วเอา
เออ นะครับผม
ใจขอบใจ
โอ
ขอบใจ ข้อบใจครับ ขอบใจนะครับ
ถ่ายถ่ายผมหน่อยผมก็อยากจะถ่ายรูปด้วยอยู่นะ
<laughs>
มาแล้วเด้อ
คือความบังเอิญมาเห็นเพิ่นเดินมาเมื่อกี้
ฝากฝากคลิปนี้ฮอดเบาตอมเด้อ
อ่าเราจะเข้าบ้าน
มาเยี่ยมมายาม
เนาะ
กินข้าวแล้วไป
บ่เห็นเนาะ
ยังตอนสวยยังทันได้กินกินตอนเช้า
เลย อื
ตอนเช้า
ม
มาถึงตอนเที่ยงเลยเนาะ
เข้าสิบสองโมงนี่บ่ทันได้กิน
แล้วแล้วมาเฮ็ดหยังอยู่นี่มาเก็บไม้เก็บหยังบ่
แม่นเก็บไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้หั่นแหละ
แล้วแล้วสั่งเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเรือนบ่มื้อนี้
มาแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วมื้อกินข้าว
อ๋อมื้อกินข้าวเที่ยง
อืม
โดย กำหนดจะเสร็จมื้อใดนี่อันเดือนฮอนี่
ยังบ่พูด
บ่เฮ็ดเรื่อยๆ
<laughs>
แม่นแม่นเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดทุก
บ่เฮ็ดซุมื้อบ่
ไปเรื่อยๆจนจนแล้วพุ่นเนาะ
มื้อหั่นแหละ โดย
ครับผม
เบาตอมก็ส่งเงินมาให้เฮ็ดเรื่อยๆบ่
โดย
อืมดีเนาะ ไปเทื่อหน้าก็เฮาอาจสิได้เห็นเรือนหลังนี้สมบูรณ์แบบเนาะ
อืม อืม
โอ้หลังใหญ่อยู่เด้นี่เด้วางแผนอันอนาคตจะได้มี มีลูกน้อยจักคน
ยังบ่ทันมียัง
ยังบ่ทันมี
อันอัน
ในอนาคต
อนาคตในเอออยากได้จักคน
ก็อยากได้สามคน
อยากได้สาม
สามคน
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเด้
อนาคตอยากได้สามคน
ผู้หญิงหนึ่งชายสอง
โอ
ยิงหนึ่งใจสอง้
หนึ่ง
เออ
ใช่สอง
ชายสอง
เบาตอม
สาธุ
เอาไปให้ได้เด้อเบาตอม
ฟิตร่างกายเด้อ
ไปเบิ่งไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อ
ไปศึกษาวิธีการ
ไปศึกษาเบิ่ง
อืม
ยิงหนึ่งจ่ายสอง
เอาน้ำเราไปแต่เย็นเนาะน้ำในสระเราเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นอยากได้
น้ำใส
ใสดีเนาะ ใสปิ้งปิ้ง
สามคนพี่น้อง
อืม
อืม
เออ
น้ำใสจริงเนาะ
อยากได้สามคน
อืมใช่เลย
อืม ลึก
ถ้าเป็นบ้าน
พ่อแหละ
จักเมตรนี่
ผมผมลงแล้วนะเนี่ย
เด็กๆเขาเจ้าอยากมาอาบน้ำอยู่นี่
ประมาณสองสามเมตรนึงแหละ
สองสามเมตร
โอ้โฮ
โอ้สองสามเมตรกะ
ดินแบบมันเป็นขี้หินอะนะ
ต้องลงไปวัดดูก่อนนะ
บ่ลึกปานใด
มันดิน
อืม ลงไปวัดเลยเหรอ
มันจกบ่ได้
โอ้
น้ำมันอยู่ตลอดปีบ่ครับ ตลอดปีบ่
มันจกบ่ได้มัน
ยังบ่ฮู้เทื่อก็หากะจก
มันแห้งอ๋อเพิ่งจกเนาะเพิ่งจก
เพราะว่าปีปีแรก
อ๋อเพิ่งเพิ่งขุด
อ๋อ อืม นะครับ
เราจบปีแรก
โอ้แต่ว่าน้ำปีแรกใสแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ
อืม
ข้างหลังนู่น
อืม
อืม
แตงโมลายก็มีนู่น
ปกติน้ำจกใหม่มันจะขุ่น
อืม
เจ้านับดีๆเด้อบัก
นะครับผม
เหมือนนั่นเลย
แตงเจ้ามันสิเฮียจังหน่อยนี่
วันออกไปหลังจากขึ้นรถแล้ว
ปูนทางวังเวียง
อืม
มันแค่โมโห
สวย
จะได้ทำคลิปประกาศตามหาบักโม
อืม
โอ้คือมักบรรยากาศเฮือนนี้เลย
บักโมหายบ่
เนาะ
เนาะบัดนี้
สวยสวยงามมากเนาะ
หมดไปเท่าใดแล้วเนาะนี่เฮือนหลังนี้นะ
ได้ได้วิวเนาะ
ประมาณเจ็ดสิบปลายหรือสิเข้าแปดสิบเลย
เจ็ดสิบล้าน
อืม
แบบรวมทั้ง
เลย
เจ็ดสิบล้านพี่น้อง
อ่า บุกเบิกดินหรือ
เกิน
เจ็ด
พื้น
เงินแสน
สิบล้าน
ที่
จะแล้ว
บ่มีแต่อันนั้นเป็นบ้านประตูแบนหยัง
เกินเงินแสนแล้ว
โดย
บ้านประตูยังบ่ทันได้ใช้แต่ซื้อมาแล้วอิหยัง
คือของพร้อม
โอ้
ค่า
แล้ว
เครื่อง
สร้างอิหยังหั้นนะ
อัน
ทั้งค่าสร้างทั้งเครื่องเราซื้อมา
แม่น
อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นเป็นที่ที่งามขนาดแล้วก็อยู่แบบโดดเด่น
เออ โดดเด่นเนาะ
บ้านหลังแรกเลยนะเข้ามาบ้านนาดี
มาก เข้ามาฮอดบ้านแต่นี่เห็นหลังนี้เลยเนาะ
บ้านบ้านหลังแรกเลย
เจ็ดสิบล้าน เอฟ ซี
เออเออเออบ้านบ้านอดีลืมลืมบ้านแตนก็มีบ่แม่นบ่เฮ็ดไปซื้อที่ไว้อยู่ จอย อันบ่แม่น
เจ็ดสิบล้านบาท เอฟ ซี หมดงบไปเลยเจ็ดสิบล้านนะครับผม ทรงโมเดิร์นนะครับผมเป็นโครงข้างบนเป็นไม้นะ เอฟ ซี อ๋อ ใหญ่โตสวยงามโดดเด่นนะครับผม เอฟ ซี นะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เจ็ดสิบล้านกีบกีบนะครับผมเจ็ดสิบล้านสิบล้านกีบ อืม สวยงามมากมาย เอฟ ซี นะ โอ้โหพาเดินรอบบ้านน้องจอยน้องจอยบ่าวต้อมนะครับผม ฝั่งลาว เอฟ ซี นะ โอ้ บรรยากาศก็สุดยอดนะ เอฟ ซี เต็มไปภูเขาแล้วก็เมฆหมอกนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับผม นะครับ บ่าวต้อม อาจจะเป็นคนไทยคนไทยคนไทยใครติดตามทาง YouTube ก็น่าจะรู้นะว่า อ่าน้องจอยเป็นใครนะครับ เอฟ ซี โอ้ดู โอ้ โดดเด่นสวยงามนะครับ อืม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม อ่าบ้านหลังนี้ก็หมดงบไปแล้วเจ็ดสิบล้านนะ เอฟ ซี ครับรอครับรอสวัสดีครับ